พรชีวันละครแนวโรแมนติกของผู้จัดและผู้กำกับโดยสมจริงศรีสุภาพเรื่องราวของพรชีวันวงศ์นครและหม่อมหลวงสุดจุฑาเทพหรือคุณสรุตบุตรคนเดียวของหม่อมราชวงศ์ปวรุษกับท่านหญิงวรรณรสานำแสดงโดยพี่พีปุณปรีดีและเก้านพเก้าออกอากาศตอนแรก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมทางช่องสามเรื่องราวพรชีวัน อี พี สิบสอง เรื่องย่อพรชีวันตอนที่ สิบสอง ดาลักออฟเอกรินเริ่มงานใหม่กับณัฐสฤษดิ์สุกาสปันทวิทย์แถมยังรวยอู้ฟู่จนพรชีวาครีมมี่พลอยประพัฒน์เริ่มผิดสังเกตในขณะที่คุณภูมิเซนสุภพงศ์ที่มั่นใจในความรู้สึกของตนเองแล้วก็ยินดีที่จะดูแลพรชีวาข้างๆต่อไปไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ส่วนคุณสรุตเก้านพเก้าก็ยังคงพัวพันกับมัสลินไมวรัตยาไม่หยุดแถมเอาตัวเองเข้าไปเคลียร์เรื่องหย่าระหว่างมัสลินกับนาวาชายชาติโยดมจนมีเรื่องมีราวสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีกทางด้านชีวัตนอพี่พี่ปุณปรีดีก็ต้องกลายเป็นตัวกลางคอยเชื่อมใจให้กับความรักของวีนัสพลอยชนิการกับนบเฟรนพีรกฤตโดยมีคุณสรุตคอยตามไปทุกที่ ติดตามละครพรชีวัน อี พี สิบสอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม